นี้จะสอนเกี่ยวกับธนาคารนะ ที่ว่าธนาคารให้ดูเป็นครั้งแรกไปแล้วใช่ปะเวลาตรวจเอกสาร เราจะตรวจทั้งหมดสี่จุด กระดาษจดมา จุดแรกที่เราจะดูคือหนึ่ง ดูเลขดูดูที่เล่ม เล่มบัญชีคือหนึ่งรายการใช่ไหมสองเข้ามาที่แฟ้มหลัก แฟ้มหลัก เข้ามาที่แฟ้มหลักแล้วมาดูไอ ดูตัวนี้ ว่าเราคีย์เอกสารไปเนี่ย ยอดสุดท้าย ยอดสุดท้ายของเดือนเนี่ย ตรงกันไหม จะดูทั้งหมดสี่จุดก็คือ อันนี้คือจุดที่สองนะ เล่มหนึ่งแฟ้มหลักสอง report มากระทบยอดสามนี่เข้ากระทบยอด อันนั้นที่สี่คือแยกประเภทเข้ามาที่บัญชี แล้วก็มาที่ report แล้วก็มาที่แยกประเภท แล้วก็ไปหาบัญชีที่เราทำอยู่ บัญชีอะไร เธอบัญชีที่นี้ใช่ไหมที่เราทำสองสองดูตามเดือนนะดูสุดท้ายของเดือน คือลำดับสุดท้ายของเดือนที่เราคีย์ไปทั้งหมด ถ้าสมมติเราคีย์ครบอะมันจะขึ้นมายอดสุดท้ายก็คือจะต้องให้ยอดเท่ากับในเล่ม อันนี้คือดูสี่จุด แล้วก็จะมีการกรอกข้อมูลด้วย โดยการเข้าไปที่ตัวนี้
นิติบุคคล
อ่า เข้ามาที่ไดนะ เข้าไปที่โคม แล้วก็มาที่ไดมาที่นิติบุคคล แล้วไปคลิกเข้าไป แล้วก็มาที่ธนบูรณ์เอ้ยไม่ใช่ ของอันนี้มันเป็นของอินเตอร์ แล้วก็เข้ามาที่ไออินเตอร์พัฒนา เข้าไปที่ชื่อของมัน แล้วก็อันนี้ปีหกสี่ เข้าที่นี่ แล้วก็มาที่ work worksheet
Worksheet
อ่าชื่ออ่า worksheet แล้วก็มาดูที่หน้าต่อที่ของเราของเราจะเป็นธนาคาร เราก็จะเลื่อนเลื่อน ธนาคาร อันเนี้ย อ่าสมมติอันนี้เป็นธนาคาร แล้วเราก็มากรอกข้อมูลที่นี่ด้วย อย่างเช่น อันเนี้ยมันเป็น อันนี้ในปีหกสี่แล้วนะ ล่าสุดตรงนี้มันเป็นสามสิบเอ็ดเดือนสองเดือนสิบสองปีหกสามเราจะต้องเอาขึ้นมาไว้ข้างบน แล้วยอดทั้งหมดตัวเนี้ยมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ แล้วอันนี้ลำดับที่หนึ่งเดือนหนึ่งสิ้นสุดมันสามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งก็คือสามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งเราก็ใส่วันที่ปกติสามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งแล้วยอดสุดท้ายของมันคือ หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์จุดเก้าเก้า ในเล่มเป็นยอดนี้ เวลาในแฟ้มหลักที่เราเข้า แฟ้มหลัก ตัวนี้แฟ้มหลัก ยอดสุดท้ายของเดือนหนึ่งก็จะต้องเป็นยอดนี้ ยอดจะต้องเท่ากันทั้งหมดสี่จุดนะ คืออันนี้ยอดนี้ก็จะต้องเท่ากับยอดนี้ ถ้าเราคีย์ครบแล้ว แล้วมาอันนี้คือแฟ้มหลัก อันนี้แฟ้ม แฟ้มแล้วเสร็จมากระทบยอด กระทบยอดคือตัวนี้ แล้วก็เข้าไป อันนี้เราจะดูเดือนหนึ่ง ยอดสุดท้ายของเดือนหนึ่งในกระทบยอด ก็จะต้องเท่ากับแฟ้มหลักตัวนี้ ตัวที่เราจุดนี้ คือในเล่มยอดจะต้องเท่ากัน ยอดรายงานแยกประเภท ก็จะต้องเท่ากันเหมือนกัน แต่ยอดแยกประเภทจะต้องเข้าที่บัญชี แล้วก็ report แล้วก็มาที่แยกบัญชี เข้าผังผัง ผังนี่คือให้เราเลือกว่าอันนี้เราทำบัญชีอะไร สองสอง ให้กดสองสอง กดลงไป อันนี้ขึ้นด้วยต้นศูนย์ อ่า สองสอง แล้วก็เลือกเดือน เลือกเดือนที่เราจะตรวจ ยอดทั้งหมดสี่จุดจะต้องเท่ากัน แล้วก็ลงมากรอกในนี้ด้วย เราเปิดอะไร เราคีย์ตรงไหน เราคีย์ครบจดหมดละเดือนหนึ่ง เราก็เข้ามาดูเลย เดือนแรก ครบไหม บิลเล่มได้แค่นี้ แฟ้มหลักได้แค่นี้ไหม กระทบยอดได้แค่นี้ไหม ระยะแยกประเภทได้แค่นี้ไหม ถ้าได้ปุ๊บ ข้างหลังจะเป็นศูนย์ แต่ถ้ายอดออกมาแบบนี้ แสดงว่าเราคีย์ผิดละ มันต้องกลับไปตรวจใหม่ ย้อนกลับไปดูใหม่ เหมือนที่ว่าพี่เวลาพี่บอกว่า จะทำจะไม่งงก็คือทำทีละวัน เช็คทีละวัน เช็คไปเรื่อยๆ จนครบ แล้วยอดออกมาสุดท้ายจะตรงกัน